สวัสดีครับ ผมวิทย์ครับ แล้วทีมงานของเราชื่อ วันนี้อยู่กับร้านหยกแท้พลอยแท้นะครับ อ่า ร้านเราอยู่ไหนบอกดิ
อยู่พันทิพย์ชั้นหกอยู่ซอยสิบ
อ๋อ อยู่จังหวัดอะไร
อยู่นนทบุรีครับ
อ่าใคร
ใกล้เดอะมอลล์งามวงศ์วาน
อ่าตรงข้ามเดอะมอลล์งามวงศ์วานเยื้องๆกันครับ ใครสนใจมาดูได้ ตอนนี้เรามีสินค้าจัดโปรโมชั่นอยู่หลายอย่างนะครับเนี่ยมาดูนี่เป็นสร้อยข้อมือนะครับ นี่เป็นหยกแท้พม่านะครับ เจได Type A นะครับ นี่มี มีหลายเกรดนะครับ แล้วก็มีเป็นมณีใต้น้ำหินในแม่น้ำนะครับ นี่จะโปรโมชั่นอยู่นะครับ ตอนนี้เส้นละเจ็ดเก้านะเจ็ดเก้าสองเส้นร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับอ่านี่ไหนคุณกิตบอกดิว่ากำไรหยกมีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่บ้าง
ใช่ ก็มีราคาแตกต่างกันไป
นี่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นร้อยหนึ่งหรือว่าหนึ่งพันหรือว่าห้าร้อยก็แตกต่างราคาแตกต่างกันไป
อ่า อ่าทำไมราคามันแตกต่าง
ขึ้นอยู่กับเนื้องานหรือว่าความใสความเขาเรียกว่าอยู่ที่ความสวยงามของการขัดเงาหรือว่าเนื้อของหยก
กันเนี่ย อ่า อ่า ไม่มีตำหนินะยกขึ้นมา
แต่ว่าทางร้านเราก็คือจะเป็นหยกแท้ทุกอย่างครับ ทางร้านรับประกันให้
อ่า
เพราะเราเพราะเพราะว่าคือหยกเนี้ยเราจะรับมาจากจากที่ว่ามาจากพม่าโดยตรงเลย
เออ ตอนนี้มาจะรับมาจากพม่าโดยตรงเลย แล้วก็มี อ่าไหนมีอะไรอีก
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหยก
อันนี้หยกเลย
ดำส่องเขียว
อ่าดำส่องเขียวใช่ไหม
ครับผมเป็นแกะสลักครับผม
อ่า แกะสลัก
ไม่ว่าจะเป็นทรงฮ่องเต้ครับผม
อ่าฮ่องเต้มันมันเป็นยังไงฮ่องเต้เขาเรียก
ทางร้านเราก็มี
อ่ามันจะเป็นเหลี่ยมๆตัดใช่ไหมอ่า
มันจะเป็นเหลี่ยมๆตัดใช่
เนี่ยเป็นเหลี่ยมๆตัด มันจะต่างกับอ่าเอาขึ้นมาอีกอันหนึ่งที่ให้ลูกค้าดู
อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้
อ่า อันนี้คือเขาเรียกว่าท้องปิง อ่า ท้องเนี่ยแบนข้างบนนี่จะคือเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า นี่ครับ มันต่างกับ อ่าฮ่องเต้มันจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นเป็นเหลี่ยมเลยอ่ะ ตัดตัดตัดเลยอย่างนี้ แต่ฮ่องเต้สวย อ่า แล้วก็มีเป็นแบบโดนัทด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะเป็นมูลบุรี
อ่า โดนัทนี่เป็นอย่างนี้ อ่ามวลบุหรี่อันนี้เขาเรียกมวลบุหรี่ครับ อ่า แต่รับประกันทุกชิ้นนะครับ แท้ทุกชิ้น อ่า วันนี้คุณกิตจะพาไปดูอะไรอีก
ก็มีหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นโปงคาม
อ่าโปงคาม
ทางร้านเราก็มีโปงขามครับผม
อ่าอันนี้เป็นแบบกำไลข้อมือใช่ไหม
ใช่
อ่า แล้วเป็นเม็ดมีไหม
เป็นเม็ดก็
โปงคามอ่ะ นี่นี่โปงคาม
อยู่ตรงนี้
อ่าโปงคาม อ่า มีเยอะเลยนะครับ อ่า ไหนเอาก้อนดิบขึ้นมา ก้อนดิบอะขึ้นมาให้ดู
อืม
อ่า นี่จะจะเจียแค่ฝั่งเดียวใช่ไหม
ใช่
อ่า เจียขัดเงาฝั่งหนึ่งแล้วก็ดิบแต่เอาเอาด้านดิบใช่ไหมนี่ ตรงนี้เป็นแร่ของเขาเลยธรรมชาติเลยนะครับ
ไม่ได้มีแค่ก้อนสองก้อนนะ
อันนี้จากพม่า อ่า
มีเป็นตะกร้าเลย
นี่ <laughs> ตะกร้าเลยนี่คุณกิตนี่ยกมาให้ดู เออ
หนัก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 เยอะเยอะ
นี่ อ่า
มีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
มา มาดูได้เลยนะ อ่า ที่ไหนนะร้านอยู่ไหน
พันทิพย์งามวงวานครับผม
อ่า
ชั้นหกซอยสิบครับผม
นี่เยื้องๆกับอะไร ตรงข้ามเลย
ตรงข้ามตรงข้ามกับเดอะมอลล์งามวงวาน
อ่า จังหวัด
นนทบุรีครับ
นี่ เอาฟังหน่อย ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลย
ใครสนใจก็ inbox มาได้เลยนะครับ
อ่า สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่